และในวันหนึ่ง สิทธารถะและวาสุเทพได้นั่งฟังเสียงแม่น้ำด้วยกันอย่างสงบ ในครั้งนี้ สิทธารถะไม่ได้ยินเสียงเพียงเสียงน้ำไหลผ่านไปมาอย่างที่เคยได้ยิน เขากลับได้ยินเสียงนับพันนับหมื่นเสียงรวมเข้าไว้ด้วยกันอย่างเป็นหนึ่งเดียว เขาได้ยินเสียงของนกที่ร้อง เสียงของผู้คนที่หัวเราะ เสียงความรัก เสียงของความตาย เขาได้ยินเสียงของชีวิตของเขาเองที่เคยผ่านมาทั้งหมด ทั้งในฐานะบุตรพราหมณ์ สมณะ พ่อค้า และคนแจวเรือจ้าง เขาได้ยินเสียงของความสุข ความทุกข์ที่ผ่านมาทั้งหมด และเขาก็ตระหนักว่าทุกสิ่งทุกอย่างเหล่านั้นล้วนเป็นหนึ่งเดียวของกันและกัน ไม่มีสิ่งใดแยกออกจากกันอย่างแท้จริง ในขณะที่เขานั่งฟังอย่างตั้งใจนั้น ในที่สุดเขาก็ได้ยินเสียงที่ศักดิ์สิทธิ์ที่สุด นั่นก็คือเสียงโอม ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของความเป็นหนึ่งเดียว และเป็นเสียงของจักรวาลทั้งหมด ในวินาทีนั้น สิทธารถะก็บรรลุถึงความรู้แจ้งขั้นสูงสุด เขาตระหนักว่าไม่มีเวลา ไม่มีอดีต ไม่มีปัจจุบัน ไม่มีอนาคต ทุกสิ่ง ทุกอย่างเกิดขึ้นพร้อมกันในช่วงขณะเดียวกัน ความคิดนี้ทำให้เขาสามารถมองเห็นความเชื่อมโยงของทุกสรรพสิ่งในจักรวาล และเข้าใจว่าตัวเขาเองก็เป็นส่วนหนึ่งของทั้งหมดนั่น เมื่อสิทธารถะบรรลุถึงความรู้แจ้งนี้แล้ว วสุเทพก็รับรู้ได้และยิ้มอย่างสงบ พร้อมบอกกับสิทธารถะว่า เราทำหน้าที่ของเราเสร็จแล้ว เราจะกลับไปสู่ความเป็นหนึ่งเดียวกับธรรมชาติ เราจะเข้าป่า จากนั้นวสุเทพก็เดินเข้าไปในป่าและหายไปอย่างเงียบๆ การจากไปของวสุเทพเป็นสัญลักษณ์ของการสละตัวตน เพื่อกลับไปสู่ความเป็นหนึ่งเดียวกับจักรวาลอย่างสมบูรณ์